สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 สิงหาถึง 14 กันยา เป็นดวงในเดือนตุลาปี 65 ราศีสิงห์ ก็ ราศีสิงห์ ท่านใดที่ดวงดีอยู่แล้วเข้ามารับชมเพื่อเป็นความบันเทิงได้ มืดมาแล้วเรารีบมารีบอ่านกันดีกว่า นะ กลัวฝนมันจะตก ราศีสิงห์เป็น The World จ้ะ ราศีสิงห์เป็น The World ราศีสิงห์เป็น The World The World ราศีสิงห์ ปลายปีนี้ ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆ บางท่านมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานไปอยู่ยังต่างถิ่นต่างแดน โยกย้ายไปอยู่ยังต่างประเทศ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ไปใช้ชีวิตยังต่างถิ่นต่างแดน Queen of Swords จะมีคนคอยช่วยเหลือนะ การเดินทางนี้ จะมีคนคอยแบบ คนที่เป็นกัลยาณมิตร คนที่หวังดี จะคอย ช่วยเหลือกัน จะคอย support ซึ่งกันและกัน จะดูแล ราศีสิงห์ ต้องบอกว่าราศีสิงห์เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีคนอุปถัมภ์ดี มีคนดูแลดี บางครั้งเวลาลำบากจะไปขอความช่วยเหลือใครนี่คือดีมาก มักจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี เป็นคนมีบุญค่ะ เป็นคนดวงดี และเป็นช่วงของเดือนที่ราศีสิงห์หลายๆท่าน เนี่ย The World เนี่ย เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนชอบเสียสละ มักจะ ได้ไป นี่มันมี Devil เอ้ยไม่ใช่สิ Death มักจะได้ไปเกี่ยวข้องกับความลึกลับ ความลึกลับของจักรวาล ความลึกลับของสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ ที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเราสัมผัสได้ ราศีสิงห์ในหลายๆท่านมีสัมผัสที่6 สัมผัสที่6 บางครั้งเนี่ย มักจะมีอะไรมาบอก มักจะมีอะไรมาเตือนในเหตุการณ์ที่ มันเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วเขามาเตือนก่อน ให้รู้ตัวก่อน ให้รู้ตัวก่อน จะเป็นในทิศทางที่อาจจะป้องกัน อาจจะเซฟตัวคุณเอง อาจจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ ไม่ผิดพลาด ไม่ผิดพลาด ไม่เสีย เงินเสียทอง ไม่เสียเรื่องของอุบัติเหตุความเจ็บป่วย ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณบอกเลยว่าจะดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ร่ำรวยมากขึ้น บางท่านเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนแปลงจนเป็น ผู้ที่มี ธุรกิจการงาน มีทรัพย์สมบัติมาก มีธุรกิจส่วนตัว เป็นนายตนเอง มีลูกน้องบริวารมาก ดวงชะตาของราศีสิงห์ไม่ตกอับไม่อับจนค่ะ เพราะว่าบุญที่คุณสร้างมาเนาะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ จะปกปักรักษาให้ราศีสิงห์ รอดจากปากเหี่ยวปากการอดจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอะไรที่ไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะมีแบบ มีอะไรมาเตือนมีอะไรมาเตือนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปข้องแวะ สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณย่ำแย่ จะเป็นช่วงที่ใครจะมามูราศีสิงห์ก็ไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นสายดำสายอะไรก็ตามจะทำอะไรราศีสิงห์ไม่ได้เลยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ดวงวิญญาณที่ เป็นดวงวิญญาณที่ดีแล้วก็มีพลังอำนาจมากจะคุ้มครองราศีสิงห์ตรงนี้ คือประมาณว่าแทนที่จะดวงตกอ่ะ ที่จะดวงตกเขาจะผลักสิ่งไม่ดีสิ่งไม่เป็นมงคลออกไปจากชีวิตของราศีสิงห์ แบบนั้นนะสำหรับชะตาของราศีสิงห์ ดวงที่เหมือนกับ จะแบบ จะ 50-50 จะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะผ่านไปนะเดี๋ยวจะผ่านไปเดี๋ยวจะหมดไปข่าวดีๆเรื่องดีๆโชคลาภดีๆจะเข้ามา มันหมดเวลาสำหรับสิ่งที่ไม่ดีที่มันจะอยู่กับราศีสิงห์อ่ะมันจะหมดไปละมันจะจบไปละ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา การตัดสินใจอะไรในช่วงนี้นะบอกเลยว่าถ้าเจ็บมาแล้วขอให้รู้จักจำ เจ็บมาแล้วขอให้ memory ไว้ในหัวเลย memory ไว้ในหัวเลย ว่าใครที่ทำให้เราเจ็บใครที่ทำให้เราตกอับใครที่ทำให้เราย่ำแย่ขอให้ memory ไว้และอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวอย่าเข้าไปข้องแวะกับคนที่ไม่ดีต่างๆเหล่านี้ นะแม่หมอขอเตือนก่อนขอบอกก่อนนะ บางครั้งเนี่ยคนเราอ่ะ มันมักจะมาในรูปแบบหวังดี รูปแบบหวังดีรูปแบบเหมือนจะดี แต่สุดท้ายแล้ว เขาอยากเห็นเราพลาดเขาอยากเห็นเราตกต่ำมากกว่าหรือบางทีทำให้ชีวิตเราพังไปเลย มาตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราอันนี้ราศีสิงห์จะต้องระมัดระวัง มาตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์พอหมดผลประโยชน์แล้วคุณคือสุนัขตัวหนึ่งที่เขาจะไม่หันมามอง ต้องระมัดระวังคนที่หวังผลประโยชน์จากเรา พวกนี้คบไม่ได้ ไม่ควรที่จะเอามาไว้ในชีวิต ถ้าดวงชะตาของเรากำลังเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะคลี่คลาย อย่าเลือกคบคนแบบเดียวกับที่แม่หมอพูดมาเมื่อตะกี้ ไม่ควรที่จะรักษาไว้เลย นะสำหรับราศีสิงห์หลายๆท่าน มันจะปลอดภัยแล้วมันจะ ปลอดภัยแล้วมันจะดีกับคุณมากที่สุดล่ะ แบบนั้นเลยคนเห็นแก่ตัวอย่าเอามาไว้ในชีวิต อะไรที่คุณเคยพลาดไปนะราศีสิงห์ มันเหมือน มีอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดว่ามันจะต้องเป็นบุญเก่าของคุณอะ มันจะมีคนที่ดีที่สุดเข้ามาช่วยคุณ ยื่นมือเข้ามาช่วยในเวลาที่คุณล้ม จำไว้นะราศีสิงห์ มันจะมีมือที่ดีที่สุด เข้ามายื่นมาช่วยคุณในเวลาที่คุณล้ม คนคนนั้นคุณจงรักษาไว้ให้ดี จงรักษาไว้ให้ดี เพราะมันหายากมาก คนดีๆหายากมาก มีแต่คนที่รอซ้ำเราเวลาเราล้ม เพราะฉะนั้น คนดีๆมีไม่มาก แต่เราต้องรักษาไว้นะจ๊ะ ราศีสิงห์ ดวงชะตาจะสุขสบาย เพราะว่าเป็นคนมีบุญเยอะ มีคนมีบุญเยอะ นี่ดวงชะตาสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะอย่างไร ราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา คุณจะเจออะไรมา ดวงชะตาของคุณจะเป็นคนที่ มีข่าวคราว มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีคนสนับสนุน เป็นคนที่ดวงดีมากๆคนหนึ่ง คือไม่หลุดไปจากนี้เลย ดวงดีมาก ดวงดีมาก ทำอะไรก็จะสมหวัง จะช้าหรือเร็ว ราศีสิงห์จะสมหวังในหน้าที่การงานและคนรักคู่ครอง จะช้าหรือเร็ว คุณก็จะสมหวังค่ะ สมหวังกับคนดีๆนะ ไม่ใช่รักษาคนที่ เป็นคนชั่วร้ายอ่ะ แล้วชีวิตมันจะดีอ่ะ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก ถ้าเทได้ให้รีบเท ถ้าจบได้ให้รีบจบ นะ การเอาวังวนของเราหรือเอาชีวิตของเราไปเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าหรือไม่เห็นความดี แบบนี้เนี่ย เสียเวลา เสียเวลาชีวิตนะจ๊ะ ราศีสิงห์ไม่ว่าจะอย่างไร จะช้าหรือเร็ว คุณก็จะเป็นคนที่มีทุกอย่างในชีวิต คุณจะไม่ลำบากเลยในชีวิตนี้ นะ เป็นดวงชะตาชีวิตไม่ว่าอะไรก็ตาม บางท่านเนี่ย ในเรื่องของความรัก จะเจอคนในเครื่องแบบ จะเจอคนในเครื่องแบบ เป็นข้าราชการ เป็นอะไรก็ตามที่แบบว่ามีความมั่นคง เป็นคนขยันทำมาหากิน แล้วก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี จะเข้ามาในชีวิต เนื้อคู่ดี เนื้อคู่เป็นคนที่มีหลักมีฐาน มีทรัพย์สมบัติมาก นี่ไพ่คู่มันขึ้น โอกาสแต่งงานมีสูงนะจ๊ะ สำหรับราศีสิงห์ อะไรที่ไม่ดีให้จบแล้วจบไป เริ่มต้นใหม่ โอกาสที่จะเจอคนใหม่ ชีวิตที่ดี ความสุขในชีวิต ความสุขในเรื่องของคนรักคู่ครอง จะสมหวัง เกณฑ์ชะตาชีวิตเนี่ยมีคู่แล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้น จะทำให้ชีวิตเนี่ย มีความสุข มีคู่คิด มีคู่มิตร นะบางท่านราศีสิงห์ในเดือนตุลา มีเกณฑ์การที่จะ แต่งงแต่งงาน มีครอบครัว บางทีเจอกันแล้วอาจจะ เจอกันในช่วงระยะเวลาที่ไม่นาน แล้วจะมีการ มีงานมงคล จะเป็นคู่ที่ ไง ถ้าเจอแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้ใคร ไม่คุณหรือเขาเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้เสียนาน ไม่ต้องเสียเวลานาน ก็จะ มาจับจอง รีบตบรีบแต่ง คนที่ดีที่สุดคนที่ มีความจริงใจเขาจะไม่ปล่อยให้อะไรมันยืดเยื้อ เขาจะไม่ลีลา เขาจะไม่นาน เขาจะคบเรา เขาจะคบเราแล้วก็จริงจัง ไม่ใช่คบเพื่อแบบในระยะเวลาสั้นๆ คบแล้วคบเพื่อที่จะจริงจังสร้างครอบครัว คบเพื่อเป็นคู่คิด คู่มิตร นะ ความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่อะไรที่มันหวือหวา อะไรที่จะต้องแบบ อุ๊ย คบหลายๆคนเพื่อที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกใน power รู้สึกในแบบว่า อุ๊ย มีคนชอบเยอะ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ คนที่ต้องการที่จะมีเราจริงๆ เขาจะรักษาเราไว้ เขาจะรักษาเราไว้ แล้วก็จริงจังที่จะอยู่กับเราต่อไปในอนาคตมากกว่าที่จะมีคนนั้นทีคนนี้ทีเหมือนกับ โอ้โห มีนะ มีคนนั้นคนนี้เยอะแยะให้คนอื่นชื่นชมจริงๆแล้วไม่นะ เขาเรียกว่าคนที่ขาดความอบอุ่น คนที่ไม่เลือกใครสักทีอ่ะ เป็นพวกแบบมีปม ความรักก็ไม่ดีนะ สุดท้ายแล้วก็จะไม่เหลือใคร ชีวิตก็จะไม่โอเค นะ อย่าเลือกเข้ามาในชีวิต ราศีสิงห์ก็จะมีหลายๆท่านที่ มีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ สิงห์หลายๆท่านบอกเลยว่าดวงชะตาเหมาะที่จะเดินทางมาก เหมาะที่จะไปต่างประเทศ เกณฑ์บางท่านเนี่ย คนรักคู่ครองเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นชาวต่างชาติ นะคะ ชาวต่างชาตินะ ราศีสิงห์ คนรักคู่ครองเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าบุพเพอะ เป็นบุพเพอะ เป็นคู่ที่จะแบบว่า คราวเนี้ยแบบจริงจังแล้วล่ะ จะผ่านอะไรมาเนี่ยไม่รู้อะ แต่แม่หมอเห็นว่าในไพ่อะ มันจะมีความจริงจังในเรื่องของความรักนะ จะมีคู่ชีวิตที่ดีเลยแหละมีความสุขเลยแหละรวยด้วยสำหรับราศีสิงห์ สำหรับสุขภาพก็ระวังความเจ็บป่วยที่มันเกิดขึ้น ใครที่ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นก็ระมัดระวังกันหน่อย ระมัดระวังกันหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดูแลสักหน่อยนึงเดี๋ยวมันก็จะหาย หายแล้วก็ทีนี้ก็ดูแลระมัดระวังทั้งบริวารทั้งตนเอง จะได้ไม่เสียสุขภาพจะได้ไม่เสียเวลา จะได้มีชีวิตแบบมีความสุขอะ บอกเลยว่าใครที่เจ็บที่ป่วยอยู่มันไม่มีความสุขหรอก ก็ระมัดระวังอย่าให้เป็นอะไรกันเนาะ ระมัดระวังแล้วเดี๋ยวมันก็จะดี สุขภาพเป็นสิ่งที่ มันหาซื้อไม่ได้ ถ้ามันพังไปแล้วมันบางทีมันก็ยากที่จะแบบฝืนน่ะฝืนร่างกายอะไรอย่างนี้นะ ก็อย่าให้มันเป็นมากเนาะอย่าให้มันเสียไปเลยอะ ถ้าแบบว่า รู้ทันก็ขอให้รีบรักษา จะได้ไม่เป็นหนัก จะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตของราศีสิงห์ที่จะมีแต่โชคลาภเข้ามานะคะมีแต่ข่าวดีเข้ามา นี่เป็นดวงของราศีสิงห์ในเดือนตุลา ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุข เป็นเศรษฐีทุกๆท่านนะสำหรับราศีสิงห์ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกไลค์ ใครที่สนใจอยากเช็คดวงก็แอด Facebook มาได้ที่ Facebook MALI TAROT หรือ ID Line dr. MALI TAROT ที่เป็นภาษาอังกฤษ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆขอให้ราศีสิงห์โชคดีมีความสุขกับคนรักคู่ครองมีความสุขกับโชคลาภ ที่มันจะหมุนวนเข้ามา ก็ขอให้เป็นเดือนที่ปังทุกท่านนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ